วันนี้มาสอนทำภาพวัน Valentine ด้วยแอป Canva กันนะคะ แอปนี้ ไปหาโหลดเอาได้ เมื่อเปิดมานะคะ ก็จะเจอนี่เพียบเลยให้เราเลือกนะคะ สัญลักษณ์บวกด้านล่างนะ กดบวกเข้าไปเลย มันจะมีขนาดเยอะแยะมากมายอ่าแนะนำเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ หรือใครอยากได้เป็นขนาดไหนก็ไปเลือกเอา อันนี้ถ้าอยากได้หนึ่งต่อหนึ่งเลือก Instagram Post เราก็จะได้หน้าเปล่ามาหน้าหนึ่ง มันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นเทมเพลตให้เราเลยนะคะ ว่าเราอยากได้แบบไหน เราก็สามารถพิมพ์เอาได้ว่าอยากได้แบบไหนอ่าสมมุติว่าเลือกมาสักอันหนึ่งนะอ่าเราเลือกอันนี้นะคะ จิ้มอันนี้อ่ามันจะมีลายน้ำ ถ้ามีลายน้ำแบบนี้แสดงว่าเสียตังค์นะคะ เราสามารถลบใส่ถังขยะด้านล่างออกได้ ก็จะมีหน้าเปล่าอย่างนี้ หรือว่าอ่ะแบ็กกลับไป สมมติอันนี้หน้าเดิมนะคะ เราจิ้มแล้วเราอยากเปลี่ยนรูป เราก็กดบวกด้านล่างนี้ บวกด้านล่างนะคะ แล้วกดโฟโต้ สามารถพิมพ์เอาได้เลย จะเอารูปหัวใจรูปดอกไม้ ดอกไม้ก็ flower นะคะ ถ้าเป็นสมมุติเราเอากุหลาบ เราก็พิมพ์ rose เข้าไป ก็จะได้ดอกกุหลาบเต็มแล้วเห็นไหม ถ้ามีตัวบอกโปรแสดงว่าเสียตังค์นะคะ อ่า ในที่นี้สมมติเราเอานี่ละกัน กุหลาบสีชมพูนะคะ เราก็ลากให้เต็มจอได้เลยแบบนี้ เลื่อนเอาตามความเหมาะสมแล้วแต่เรานะคะ ถ้าเราต้องการเลื่อนไปไว้ข้างหลัง เราก็เลื่อนมาข้างล่างนะคะ มีปุ่มลูกศรอยู่ให้เรากด positioning หาคำว่า positioning แล้วก็เลือก backwards เข้าไปแค่นี้เองข้างหลัง และตรงนี้เราก็เปลี่ยนคำเราสามารถลบเราสามารถแยกออกได้นะคะ นี่มันเป็นกลุ่มอยู่ใช่ไหม เราจิ้มตรงไหน จิ้มตรงนี้แล้วเราก็แยกออกมาได้เลยนะคะ สามารถแยกออกอ่าสมมุติเราจะลบข้างบนก็ลบได้นะคะ หรือว่าเราจะลบด้านล่าง เราก็จิ้มข้างล่าง แล้วก็กดถังขยะ นี่ delete เลือกเป็น element ก็คือต่อชิ้น ถ้าเป็น delete group ก็คือ delete ทั้งหมดนะคะ สมมุติเราเอาไว้แค่นี้เนาะ แล้วก็ใส่ อ่ะ ตอนนี้เราจะใส่เป็นก้อย ปริษาแล้วกัน โอเค แค่นี้นะคะ เป็นอันเรียบร้อย หรือถ้าเราอยากใส่รูปนะคะ เราก็กดบวกเข้าไป แล้วก็กดรูปตัวเองนะคะ เลือก อ่า อัปโหลด อ่า อัปโหลด สมมติอันนี้มีอัปโหลดอยู่แล้ว เราก็เอารูปเดิมที่เราอัปโหลดไว้อยู่แล้วนะคะ มาใส่ได้เลยอย่างนี้ แล้วเราไว้ด้านหลังนะคะ positioning แล้วก็ backward นี่ แค่นี้เราก็ได้รูป Valentine แล้วนะ ถ้าเราไม่เอาอันนี้นะคะ เราก็ replace ได้นะคะ เลือกเป็น โอเค อ่า ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อย เวลาเราเอารูปออกก็กดไปที่ลูกศรด้านบน ชี้ด้านบน แล้วก็เลือกนะคะ หรือถ้ามีรูปเดียวเราสามารถกดลูกศร อันนี้ได้เลยนะคะ ลูกศรที่ชี้ลงได้เลย แต่ถ้ามีหลายรูปให้เราเลือกเป็นลูกศรชี้ขึ้นแล้วไปเลือกหน้าเอา อ่ะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปภาพสำหรับ Valentine เรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกด love กดหัวใจกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ